ก่อนหน้านี้ผมเห็นพวกโจรมันเกิดด้านล่างนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหน เห็นยิงกันอยู่ด้านล่างเนี่ย ตอนนี้หายไปแล้ว น่าจะโดนซอมบี้จัดการไปนะครับ ผมว่าอาจจะใช่แน่ๆ หรือบางทีมันก็อาจจะหายไปแบบเฉยๆ โดยที่ไม่โดนซอมบี้จัดการ เดี๋ยวผมว่าในคลิปนี้ผมจะไปช่วยผู้รอดชีวิตมาไว้ที่แคมป์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่แคมป์ผมมันดูแบบเงียบๆยังไงไม่รู้นะครับ มีแคมป์แล้วก็ต้องมีผู้รอดชีวิต เอามาไว้เฝ้าแคมป์มาแหละ จะเรียกแคมป์หรือเรียกบังเกอร์ดีวะเนี่ย ก็คงต้องเรียกเป็นแคมป์เหมือนเดิมนะครับ จะเรียกบังเกอร์ก็คงไม่ถนัด อ่ะเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้ผมต้องเคลียร์พื้นที่แถวบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีซอมบี้เดินเข้ามา จะต้องจัดการไปก่อนเลย มันมีซอมบี้ด้านหน้านะครับ อ้าวเดี๋ยวทำไมผมไม่สามารถเลือกอาวุธได้วะเนี่ย สงสัยมันมีกล่องอาวุธตรงนี้ โอเค น่าจะใช่ จะต้องจัดการพวกมันไปก่อนนะครับ เห็นมีแค่หนึ่งตัว airdrop เกิดตรงไหนครับเนี่ย ไม่ได้ดูเลยก่อนหน้านี้ มัวแต่ไปโฟกัสพวกโจรที่มันเกิดตอนแรกเนี่ย มี airdrop อยู่ตรงนี้ แล้วก็ผู้รอดชีวิตอยู่ด้านบนฝั่งนี้ ผมจะต้องไปช่วยผู้รอดชีวิตนะครับ เพราะว่าผมต้องไปหาผู้รอดชีวิตมาไว้ที่แคมป์มันเอง น่าจะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะตัวเดียวนะ ต้องขอสำรวจก่อน โดยการใช้กล้องส่อง โอ้ย โอ้ ไม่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  นี่แค่เริ่มมาก็จะซวยอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว ซอมบี้มา ซอมบี้มา กำลังจะพูดเลยว่าจะโดนไฟคลอก สุดท้ายโดนจนได้ ผมต้องใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ เพื่อดูว่ามันมีซอมบี้แถวบริเวณนี้หรือเปล่า ฝั่งนี้มีแค่ด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย เอ้า อยู่ดีก็ร่วงลงไป น่าจะเป็นพวก airdrop หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งนี้มีแค่ซอมบี้แค่นี้แหละครับ ไม่มีมาก เลือดจะมีมาก อ่ะ นี่ไงหนึ่งตัว แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมว่าต้องนอนก่อน ไม่รู้ว่านอนได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ต้องขอลองนอนดูก่อน ไม่สามารถนอนได้นะครับ เพราะว่ามีซอมบี้อยู่ด้านหน้านั่นเอง เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว หวังว่ารอบนี้จะไม่โดนไฟคลอกอีกใช่ไหม เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ตกใจนึกว่ามันเดินเข้ามาได้ อ้าว แล้วหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย นี่ไงมาแล้วมาแล้ว นึกว่าหาย เฮ้ย ตกใจนึกว่าประตูตรงนี้ไม่ได้ปิด โอเค เดี๋ยว ผมว่าต้องขอนอนสักหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวนอนให้มันเช้าก่อน ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแล้ว มันก็ดึกแล้วแหละ ตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า โอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปช่วยผู้รอดชีวิตกัน เดี๋ยวนะ ก่อนที่ผมจะไปผมต้องเช็คน้ำเช็คอาหารเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ โอเค น้ำมีสิบสี่ อาหารมีแปด ตามนี้แหละครับ ไปกันเลย เอาลืมเปิดประตูเฉย อ้าว ประตูนี้ ประตูนี้ รถที่ผมจะใช้ในการช่วยผู้รอดชีวิตในครั้งนี้ก็จะเป็นรถนี่เลยครับ ก็ไปหามาเมื่อคลิปที่แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ เมื่อคลิปที่แล้วผมจะไปหามอไซค์แต่ดันได้รถคันนี้มาด้วยนะ เห็นมัน drop ที่แถวบริเวณฝั่งนี้เนี่ย เนี่ยที่แถวบริเวณฝั่งนี้ ก็ถือว่าดีแหละ ได้รถคันนี้มา เดี๋ยวผมจะทดลองด้วยนะครับว่าผมสามารถพาผู้รอดชีวิตขึ้นรถได้กี่คน ด้านหลังไม่รู้ว่าสามารถนั่งได้หรือเปล่า อันนี้ต้องลองดู เมื่อกี้ไม่เห็นมีตัวแล้วไอ้ตัวนี้มันมาได้ไงครับเนี่ย
Trevor Phillips.
เฮ้ย
Remember that.
ยิงทะลุกระจกหลังเฉยเลยอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวต้องมากันก่อนเฮ้ยไม่ต้องมาก็ได้อยู่แค่ตรงนี้เองเดี๋ยวตอนนี้ต้องขับรถลงเขาเลยนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่ารถคันนี้ไปได้ทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นลงเนินขึ้นเขาถนนปกติโอ้ยชิบหายแล้วอุ้ยเสียระเบิดชิบหายเลย ชิบหายของจริงอ่ะนี่ไงไปได้ทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมดาหรือไม่ธรรมดา โอ้โหตรงนี้ซอมบี้โคตรเยอะเลยมาโอเคมาเดี๋ยวเราไปช่วยผู้รอดชีวิตกันก่อน จะช่วยประมาณสักห้าคนนะครับถ้าช่วยไม่ได้ก็คงต้องไล่ออกแล้วแหละ ช่วยเสร็จแล้วไล่ออกเลยถ้ามันขึ้นรถไม่ได้นะครับ โอเคหนึ่งคน คนที่สอง สาม ลองช่วยสี่คนดูนะครับโอ้ยโอ้ยซอมบี้นี่หว่าเอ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 าดิเอาดิโอ้เรียบร้อยอือหือไม่ทันว่ะนึกว่าผู้รอดชีวิตเห็นมันยืนนิ่งโอ้เรียบร้อยเลยแล้วแม่งไม่ช่วยอะไรผมเลยอ่ะ เปิดมาก็ร่วงเลยเดี๋ยวตอนนี้ต้องหารถกันก่อนเลยนะครับเกิดไกลหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไกลนะ รถจอดอยู่ตรงไหนตรงนี้เลยโคตรไกลอ่ะไม่โคตรไกลเลยว่ะสงสัยต้องขับฮอไปแล้วแหละผมว่าเนี่ย แต่ก่อนอื่นก็ต้องหารถกันก่อนเลยมีรถตรงไหนที่ใช้ได้หรือเปล่าต้องหาดูก่อน เฮ้ยเฮ้ย โดนตบปะวะ อันนี้ซอมบี้เหรอเฮ้ย ใช่ปะวะ อ้าวใช่จริงด้วยนี่ไงโดนตบ โดนตบทีเดียวคือร่วงเลยอ่ะเดี๋ยวเพราะว่าต้องรีบหารถแล้วตอนนี้ก็คงจะใช้ชีวิตลำบากหน่อย เพราะว่าแม่งโดนตบทีเดียวคือร่วงเลยอ่ะเพราะเราชีวิตก็ร่วงเหมือนกันนะช่วยมาสามตอนนี้เหลือแค่สองคนเฮ้ยรถคันนี้ คันนี้มันเป็นรถกี่ประตูครับเนี่ยต้องหาดูก่อน อันนี้น่าจะเป็นรถสองประตูสองประตูผมจะไม่ขับนะครับต้องหารถสี่ประตูระหว่างทางนี้ก็ต้องเคลียร์ซอมบี้ไปด้วยนะครับ เคลียร์ซอมบี้ไปด้วย ต้องคุ้มกันเพราะเราชีวิตเฮ้ยลืมไป เอ้าไม่ใช่นี่หว่าผมก็นึกว่า อ๋อโอเคโอเค นึกว่าถืออาวุธที่เป็นระยะประชิดอ่ะเดี๋ยวเพราะว่าต้องให้อาวุธด้วยนะครับ อันไหนดีอันนี้ละกันอันนี้ไม่ให้อันนี้ผมชอบอยู่ปืนนี้เนี่ยโอเคงั้นเป็นอันนี้ต้อง ยึดมาก่อนเลย อ่ะใช้ใช้อันนี้เลย เดี๋ยวนะมันให้ยังไงวะเนี่ย อันนี้คือขออาวุธเหรอ ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค อีกหนึ่งคนงั้นเอาเป็นทอมสันแล้วกันนะให้ปืนนี้ดีกว่า โอเคมา ให้ไป แถวแถวบริเวณนี้ก็เงียบเหงาดีนะครับเอาเจ็บหายแล้วตอนนี้ มืดเฉยตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับเนี่ยต้องขอดูก่อนโอ้ย มันวิ่งก่อนมันวิ่งก่อนสองทุ่ม อยู่ดีก็วิ่ง รุดของมาก่อนหนึ่งชิ้น งั้นก็ต้องซ่อมเลยแล้วกันนะครับถ้าไม่ซ่อมก็คงไม่ได้อะเพราะว่าแถวบริเวณนี้มันไม่มีรถด้วย ต้องหาที่ซ่อมรถก่อนที่ซ่อมรถสามารถคราฟได้นะครับคราฟได้แค่ชิ้นเดียวก็หมดเลย ผมต้องอุ้ย เอาดิเอาดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องจัดการมันก่อน
Shits with more brains.
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วล่วงไหมวะ โอเคล่วง ผู้รอดชีวิตไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ยืนนิ่งเฉยๆเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อน ต้องซ่อมให้เสร็จเลยเมื่อกี้เกือบจะเสร็จอยู่แล้ว แต่ก็กันไม่ดีกว่าแก้นะครับเมื่อกี้ โอเคโอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำไมมันซ่อมนานจังเลยวะเนี่ย หรือว่าคิดไปเองเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า
You're a waste of space on this earth.
มาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยโห มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหดูท่าดูท่าดูท่า <laughs> แต่ละคนช่วยไม่ได้เลยนะครับเนี่ย มันไม่ทำอะไรเลยมันไม่ยิงเลยอ่ะไม่รู้ทำไมนะครับ มันยืนนิ่งเฉยๆเลย อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่รอดคนเดียวนะครับ
Listen, nobody likes you.
ยิงไม่ถนัดเลยต้องปืนพกนะครับจังหวะเดียวอ่ะ อ่ะอันนี้แล้วกันยิงง่ายดี
Piece of shit!
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วตอนนี้จะต้องขับรถไปที่สนามบินนะครับแล้วก็ไปเอาฮอแล้วก็บินไปจุดที่ผมจอดรถไว้ตรงนั้นนะ ผู้รอดชีวิตเหลือกี่คนวะเนี่ยผู้รอดชีวิตตอนนี้เหลือสองคนครับ สองคนก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่มีเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าผมจะช่วยผู้รอดชีวิตได้หรือเปล่าหมายถึงว่าพาไปที่แคมป์ได้หรือเปล่านะ ที่พาไปไม่ได้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกโดนซอมบี้ตบซะก่อนต้องใช้ฮอเลยนะครับจังหวะนี้ ไม่ใช้ฮอก็คงจะเดินทางไกล ตามจริงมันก็ไม่ไกลหรอกแต่ขี้เกียจขับรถไง ใช้ฮอมันก็จะไปไวหน่อย สภาพอากาศวันนี้ก็ถือว่าย่ำแย่หน่อยนะครับหิมะตกกันเอง อุณหภูมิติดลบตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักติดลบสักเจ็ดองศานะครับเจ็ดองศาเดาๆเอานะครับเดาๆเอา ใช่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะครับมันอยู่บนเขา ต้องขึ้นไปอีกต้องขึ้นไปอีก เออด้านล่างนี้มันคืออะไรวะจำไม่ได้วะ น่าจะเป็นเหมืองนะครับเหมืองหรือเปล่าหรือมันเป็นที่ เอออะไรสักอย่างนั่นแหละอย่าไปสนใจเลย อันนี้ต้องบินให้ดีพยายามอย่าชนต้นไม้ก็พอเดี๋ยวร่วงอีก ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดมันก็จะเล่นยากหน่อยครับถ้าเป็นจอยมันจะคุมง่ายหน่อยขับฮอเนี่ย ช้าๆและใจเย็นๆจอดไว้ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปอีก มาแล้วมาแล้วขอแก้แค้นขึ้นหน่อยเมื่อกี้เนี่ยไอตัวไหนมันตบผมวะ น่าจะไม่อยู่แล้ว โอเคจอดฮอไว้ตรงนี้เลยเอ๊ะทำไมมันขับยากแบบนี้วะเนี่ย เป๋ไปเป๋มา น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศนะครับเนี่ย โอเคมาแล้วมาแล้ว เอา อะไรหายเมื่อกี้ผู้รอดชีวิตหรือ airdrop อะน่าจะ airdrop นะครับเอ้ยเดี๋ยวยังไปโอเคช่วยได้หนึ่งคนตอนนี้ต้องให้อาวุธไปก่อนเลยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ตอนนี้ เอาไปนี้แล้วกัน
Fuck out of my way.
แล้วก็อีกคน เนี่ยมันพากันยืนนิ่งอ่ะไม่ทำอะไรกันเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นมีตัววิ่งนะครับไม่รู้อยู่ฝั่งไหนแค่ได้ยินเสียงนะครับไม่ได้เห็นตัว ไปไปไป ไปกันต่อไปกันต่อ นี่ชนเลย
The fuck?
ตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่าวะ เอ๊ะผมก็ได้ขึ้นตรงนี้แหละก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเอารถคันนี้มานะน่าจะขึ้นตรงนี้เลย โอ้โห ดูสภาพเส้นทางซะก่อนนี่ขึ้นได้หมดนะครับ ขึ้นได้หมดเลยอ่ะ บอกแล้วว่าสภาพเส้นทางแบบนี้ก็ขึ้นได้หมด ไอ้รถคันนี้มันแรงจริงว่ะ แรงจริง ความเร็วอาจจะไม่แรงนะแต่ถ้าเป็นขึ้นเขาลงเนินนี่ก็คือแรงมากเลย กี่แรงม้าวะเนี่ย เอ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งชมเองว่าแรงเอาเอาเอา จิบหายแล้วจิบหายแล้ว ได้ไหมได้ไหมมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ดูวิวด้านหลังดิโคตรสวยอ่ะ โอเค ทางขึ้นดีๆมีก็ไม่ขึ้นนะครับต้องขึ้นทางแบบนี้แหละมาเดี๋ยวเรามาจัดเอ่อเขาเรียกไง จัดเวรยามดีกว่าคนที่จะเฝ้าแคมป์อ่ะต้องให้อีกคนเฝ้าตรงนี้แล้วก็อีกคนเฝ้าฝั่งนู้นนะครับไม่รู้จะใช้คำสั่งแบบไหนก็เลยให้เป็นการ์ดเลยนะครับเนี่ยสองคนนี้เนี่ย จะให้ยืนนิ่งๆก็ไม่ได้ไม่รู้ต้องใช้คำสั่งแบบไหนลืมลืมมันเองอันนี้ก็ให้แบบว่าเดินเฝ้าแคมป์ไปมานี่แหละ อ่ะตอนนี้ก็ช่วยได้สองคนนะครับเดี๋ยวผมว่าต้องรอให้ผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่เกิด ตอนนี้ก็ไม่เงียบไม่เหงาแล้วนะครับแคมป์ผมเนี่ยเดี๋ยวถ้าผู้รอดชีวิตเกิดอีกผมจะพามาอยู่ตรงนี้นะครับให้มาเป็นการ์ดอยู่ตรงนี้เลย มี airdrop เกิดไกลหรือเปล่าอยู่ไม่ไกล อยู่ตรงนี้เองจุดที่ผมไปช่วยผู้รอดชีวิตเมื่อกี้เนี่ย ถามว่าจะไปเก็บไหมก็คงไม่นะครับตอนนี้ต้องหาผู้รอดชีวิตกันลืมปิดประตูเมื่อกี้ผู้รอดชีวิตมันเดินออกไปเฉยเนี่ยมันเดินไปเดินมาเนี่ย ดีนะไม่โดนซอมบี้ตบเอ้าแล้วอีกคนละหายไปไหนเนี่ย อ่าอีกคนอยู่ในนี้ เราขอดูแถวบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีซอมบี้หรือเปล่าไม่มีครับปลอดภัยด้านล่างนี้น่าจะเป็น airdrop โอเคใช่ตรงนี้เป็น airdrop เดี๋ยวผมต้องนอนก่อนเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครับ ตื่นมาน่าจะเป็นเวลาแปดโมง น่าใช่นะเพราะว่าตอนเมื่อกี้ นอนตื่นมามันเจ็ดโมงไงอันนี้เนี่ยแปดโมงใช่ไหม โอเคใช่อันนี้แปดโมงเดี๋ยวประมาณใช้มอไซค์ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปฟาร์มอาหารด้วย ตอนนี้อาหารมีหรือเปล่าวะโอเค อาหารสำเร็จรูปมีห้านะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ขอสำรวจแถวบริเวณนี้กันก่อนเลยเอาละครับตอนนี้มีผู้รอดชีวิตเกิดแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลยไกลหรือเปล่าเนี่ยไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆแต่เสียดายตอนนี้ผมเอามอไซค์มา มอไซค์ไม่เป็นไรครับมอไซค์ได้หมด แต่คนคนได้แค่คนเดียวไงไม่เป็นไรคนเดียวคนเดียวเถอะ นี่ผมต้องพยายาม save ตัวเองนะครับถ้าผมไม่ save นี่ถ้าโดนซอมบี้ตบมานี่พวกเราชีวิตจะไปเกิดที่ โรงพยาบาลด้วยนะ และทีนี้ก็ต้องมาจัดใหม่อีกทีนี้โอ้โหบอกเลยยากแน่นอน เอ้ย ยกล้อเหินเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มีกี่คนวะเนี่ย น่าจะหลายคนอยู่นะ ห้าคนนี่แหละ ประมาณนี้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อันนี้มันคือพายุนะครับ เนี่ยเนี่ยพายุ ถ้าเข้าไปจะเป็นยังไงวะเนี่ย เราขอไปดูก่อน เข้าไปแล้วมันก็หายนะ หรือเปล่า นี่ไง มา ระหว่างนี้ผมขอแวะฟาร์มของสักหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ย โอ้ยเยอะจริงเยอะจริง ขอใช้ sticky bomb เลยแล้วกัน กระเด็นเลย เพราะว่ามันต้องใช้ระเบิดรถนะครับ ถ้าระเบิดพวกซอมบี้ก็คงไม่ได้หรอก มันเปลืองกันเอง อันนี้ต้องใส่เก็บเสียงมาถึงจะยิงมัน เก็บเสียง เก็บเสียง โอเค ใส่ได้ปะวะ ใส่ไม่ได้มาอาวุธชิ้นนี้ อันนี้ละกัน โอเค มา โอ้ยเยอะจัด เยอะจัด อืมอืม เรียบร้อย ไม่ทันมา ไม่รู้ว่าผมยิงโดนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะผมยิงโดนนะ ฮะ เดี๋ยวนะ หมดเลยเหรอ เอ้า หมดเลยอ่ะ ไม่ทันว่ะ อย่างนี้ต้องแก้แค้นครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอีกหรือเปล่าเนี่ย พวกเราชีวิต การช่วยพวกเราชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ย เฮ้ย ยิงยากจังวะ ยิงยากเกิน อืม แบบนี้มันต้องใช้นี่เลย ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> ดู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  เอ้า เฮ้ย ยังไงวะ เอ้าเอ้าอุ้ย ดูท่า ดูท่าซะก่อน แม่งโคตรสยองเลย โอ้ ดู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  อืม ขนลุกเลยว่ะ อ่ะ ลุดของมา ทำไมไม่มีของเลยล่ะครับเนี่ย อันนี้ซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะซอมบี้นะ โอ้ ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ ตอนที่มาโดนไฟคลอกเนี่ย ลุดมา ลุดมา แล้วพายุตรงนี้หายไปไหนแล้ว อันนี้ยังอยู่ ทำไมฝั่งนู้นมันหายมา พายุเนี่ย เนี่ยเนี่ยแถวบริเวณฝั่งนี้ เคยขับรถไปเจอพายุลูกนี้นะครับ แบบนี้เลย แต่มันหายนะ อันนี้มันไม่หายเฉย มีอยู่ตลอดเวลา สงสัยน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ของทางตัวมอดมั้ง อ่า นั่นไง มีผู้รอดชีวิตเกิดอีกแล้ว รอบนี้ผมจะไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว ช่วยได้สักหนึ่งคนก็ยังดีวะ อ่ะเดี๋ยว มันมีทั้ง airdrop ทั้งผู้รอดชีวิตเลยนี่หว่า ได้หมด ได้หมด เดี๋ยวผมจะซุ่มบนภูเขานะครับ แล้วก็สอยเลย แต่ไม่รู้ว่าใครจะสอยใครกันแน่ ถ้าผมไม่โดนพวกทหารสอยก็คงโดนซอมบี้สอยแล้วแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผู้รอดชีวิตจะไปสู้ทหารได้เหรอ มันสู้ไม่ได้ เอ้า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าสู้ได้ เอ้า สู้ได้เฉย ถือว่าโอเคแหละ ถ้าสู้ได้ ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือแค่สามคนนะครับ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีเท่าไหร่ อะไรอะไร อะไรฮะ วิ่งมาทำไม โอ้ย ตัววิ่งเยอะจัดเลย ไม่ชนเลย
So sorry.
เสียวโดนตบชิบหายเลย มามามา ตอนนี้ต้องขอลดของก่อน โอ้ยโอ้ยจะโดนตบไปมะ เดี๋ยวช่วยหนึ่งคนก่อน ช่วยหมดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนรถก่อน เปลี่ยนรถชั่วคราว โอ้ยรถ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 จะระเบิดว่ะ นี่เอ้ย รถผม <laughs> ไม่ รถผมโดนแล้ว โดนระเบิดเลยอ๋อแล้วคันนี้ ยังรอดใช่ไหมยังรอดใช่ไหม โอเคได้เยอะได้อยู่โอ้ยแต่เสียดายมอไซค์อ่ะ ไม่น่าเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง เอาเรียบร้อยครับยางแตกอีกทีนี้ <laughs> รถยางแตก โคตรสวยตอนนี้ มอไซค์ก็เสียอีก รถก็ไม่มี สงสัยต้องซ่อม อ่ะ ใครโดนตบปะ ตอนแรกเห็นสาม ตอนนี้มีสี่นะครับ นึกว่าโดนตบหมด โอเค แล้วก็อีกหนึ่งคน วุ่นวายจังวะ ฮะ วุ่นวายจังวะเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วยได้ทั้งหมดสามคนนะครับ แล้วอีกหนึ่งคนฝั่งนู้นล่ะหายไปเนี่ยอ่ะ น่าจะโดนตบไปแล้วแหละ มีพวกโจรมานะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไม่ซ่อมรถนะ ผมจะรอให้พวกโจรมันขับรถมาแล้วก็สอยพวกมันเลย เป็นการปล้นรถพวกมันนั่นเอง ผมจะเคลียร์แค่ซอมบี้ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าซอมบี้ฝั่งนี้มันไม่สามารถเดินเข้ามาฝั่งนี้ได้ไง คือไง มันมีตัวกั้นอ่ะ มันมี barrier กั้นไว้ตรงนี้ พยายามยิงซอมบี้จากฝั่งนี้ดีกว่านะครับ จะไม่ยิงฝั่งนี้ เพราะยังไงมันก็เดินมาหาผมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอรถจากพวกโจรก่อนเลยนะครับ มันยังไม่มาสักทีอ่ะ ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่า น่าจะไม่หายนะ ขอเป็นรถสี่ประตู อ่า ซอมบี้ drop ด้านหน้าเลยว่ะ แต่ฝั่งนี้มันเดินเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลย ยิงไม่ล่วงสักที อ่า ยิงยากจังวะ มีอะไรที่น่าใช้บ้างวะเนี่ย minigun มีหรือเปล่า โอเค มีเก้าสิบเก้านัด ต้องขอใช้หน่อยละกัน อ่ะ จากวันนี้ก็รอไปนะครับ รอไปก่อน ไม่รู้ว่าอีกนานหรือเปล่าเนี่ย กว่ามันจะมาเนี่ย ตามจริงก็ซ่อมได้นะครับ เอ๊ะ ต้องดูที่ซ่อมรถก่อน ที่ซ่อมรถไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าก่อนนั้น เอ้า เรียบร้อยครับ พวกโจรหายทีนี้ ผมว่าผมต้องซ่อมรถแล้วแหละ แต่ก่อนอื่นก็ต้องดูของกันก่อนเลยว่ามีหรือเปล่า ที่ซ่อมรถน่าจะมีนะครับ เอายังไม่มีอีก ต้องหาก่อน เดี๋ยวต้องฟาร์มจากพวกซอมบี้พวกนี้นะ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ของเยอะหรือเปล่า เพราะว่าก็น่าใช้เยอะแหละ ฟาร์มมาตั้งนานแล้วเนี่ย ของซ่อมรถยังไม่มีเลย แต่เมื่อกี้ผมก็ได้เก็บไอ้ drop ไปนะครับ มันก็เป็นกล่องเสบียง แต่ทำไมมันไม่มีที่ซ่อมรถปะเนี่ย เออ ก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวต้องขอฟาร์มมันก่อนเลยนะครับ ของไม่มี ของไม่มี ทำไมรู้สึกว่าปืนพกมันยิงยากปะเนี่ย กระสุนลูกซองใกล้จะหมดแล้วด้วย โอ้โห นี่ยิงทะลุสองเลย ยังเอาอ่ะ ยังเอา ไม่พบของ ได้แล้วหรือยัง ยังไม่ได้ เดี๋ยวฟาร์มไปเลยก่อน เฮ้ย รถตรงนี้อาจจะมี drop นะครับ อ้าว ไม่มี อืม เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบโดนท้าย เกือบโดนท้ายเมื่อกี้ โดนท้ายปืนตบผมก็ร่วงเลยนะครับเนี่ย นี่ไง มีสตัน มีสตัน ตอนนี้ก็ต้องวิ่งกลับมาเอารถคันเดิมนะครับ รถคันนี้นี่แหละ อ้าว เรียบร้อยครับ ไม่ทันนะ ช่วยพวกเราชีวิตไม่ทัน เหลือคนเดียว น่าจะเป็นตอนที่วิ่งมาเลยครับ แล้วก็โดนตบเลย ไปไปไป คนเดียว คนเดียววะ ไม่รู้ยังไงนะครับเนี่ย เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า ไม่ทันว่ะ โอ้ย โดนกันทุกคนเลย ตอนนี้เจอผู้รอดชีวิตมาทั้งหมดสามกลุ่มนะครับ แต่ช่วยได้แค่กลุ่มเดียว ไอ้กลุ่มที่ช่วยได้ก็เกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยเลย ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวขับรถหนีเข้าป่าเลยดีกว่า ต้นคริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ย เออไม่ใช่ แต่ก็คล้ายๆนะครับ โอ้ดูรถดิ ขับโคตรยากอ่ะ โอ้ขับโคตรยากเลย ยางก็แตก ถนนก็ลื่นอีก ไม่เป็นไรครับ พวกเราชีวิตสองคนก็ได้แหละ ไม่ต้องมีเยอะ เมื่อคลิปที่แล้วก็เพิ่งหามอไซค์ไปเอง คลิปนี้ก็มาเสียมอไซค์ไปแล้วเนี่ย อะไรจะไวขนาดนั้น เดี๋ยวต้องขับไปที่เมืองด้านหน้าที่อยู่ขวามือนะครับ ใช่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่วะ ต้องขับไปด้านหน้าอีก เดี๋ยวต้องไปหารถใหม่ก่อนเลย รถแถวบริเวณนี้ก็น่าจะไม่มี drop นะครับ นอกจากจุดนั้น อันนี้ต้องเสี่ยงดวงไปดูก่อน นี่ตามจริงผมจะกลับเข้าแคมป์ก็ได้นี่ แต่ไม่เป็นไรครับ บางทีไปหารถอีกคันอะไรก็ได้ ทางนี้ไม่ใช่ปะต้องไปด้านหน้าอีก ระยะทางก็ถือว่าไกลใช้ได้เลยนะครับเนี่ย มีหรือเปล่าเนี่ยรถเนี่ย เฮ้ยมีว่ะ รถคันเดิมเลย แต่อันนี้มันมีเขาเรียกว่าไง เอ่อ หลังคาด้านหลังนะ รถคันเดิมเหรอ เออเอาพอใช้งานเฉยๆนะครับเนี่ย เอาพอใช้งาน รถคันนี้มันน่าจะ drop ตรงนี้ตลอดแหละ อ่ะก็ถือว่าสำเร็จนะครับในการช่วยผู้รอดชีวิตมาไว้ที่แคมป์ ต่อให้จะไม่เยอะก็ตามนะครับ ตามจริงก็ช่วยไว้เยอะแหละ แต่ไม่ทันครับ โดนซอมบี้ตบซะก่อน ก็เลยเหลือแค่สองคนนี่แหละ ไม่รู้ว่าสองคนที่อยู่ที่แคมป์เนี่ยจะอยู่ได้นานหรือเปล่า ก็น่าอยู่ได้นานนะ ถ้าอยู่ที่แคมป์ ถ้าไม่ได้พาไปไหน โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม